Liar Game เนี่ยเป็นงานเขียนของคุณชิโนบุไคทานิ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีแนวในการนำเสนอเป็นแนวจิตวิทยาดราม่าอะไรก็เรื่องของเกี่ยวกับเกมกลยุทธ์ในการที่ว่าคนเราเนี่ยจะมีการลวงหลอกกันได้มากขนาดไหน โดยดำเนินเรื่องผ่านตัวเอกที่ชื่อว่าคันซากินาโอะและก็ อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นยอดนักต้มตุ๋นชื่ออากิยามะชินอิจิ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวแรกกันก่อนก็คือคันซากินาโอะ คันซากินาโอะเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีลักษณะนิสัยซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจดีไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็เชื่อใจคนอื่นง่ายจนแทบจะเรียกได้ว่าโง่ ข้อดีของเธอเนี่ยก็คือดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีเกินไปจนแบบไร้เดียงสา ไร้เดียงสาเลยแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้ ในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยจะรับบทโดยคุณโทดะเอริกะ ซึ่งก็เคยมีฝากผลงานเด่นๆไว้อย่างเช่นเป็นอามาเนะริสะจาก Death Note นั่นเองครับ ตัว character อย่างคันซากินาโอะเนี่ยตอนโผล่มาแรกๆผมก็แบบรู้สึกว่านางเป็น character ที่แบบค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ แต่ถ้าเราลองคิดอีกมุมหนึ่งนางเป็น character ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อให้มีความ แสดงความอ่อนโยนของการเป็นมนุษย์ได้ ใน ลักษณะที่ว่า แม้จะมีการลวงหลอกกันมากมายเท่าไหร่ แต่ว่า ตัว character อย่างคันซากินาโอะก็ไม่ได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปซะทีเดียว ยังคงไว้ซึ่งความอ่อนโยนและก็ความเชื่อว่า คนทุกคนอาจจะสามารถกลับตัวได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีเงินกว่า100 ล้านเยนเนี่ยมากองไว้ที่บ้าน พร้อมทั้งจดหมายบอกว่า คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับ Liar Game นะครับ